สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวเล็กพาพี่น้องมากินอาหารจีนจ้ะพี่น้องจ้า สาวเล็กอันน่ะสิให้พี่น้องเบิ่งเมนูนะจ๊ะว่าอาหารจีนร้านนี้เขาสิมีหยัง ปกติก็บ่ค่อยมากินร้านไอ้จีนหรอกจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ลองมาเที่ยวอัน Sunnybank เขาเรียกว่า Sunnybank มันจะเป็นร้านอาหารของคนเอเชียเยอะจ้ะพี่น้อง บัดทีนี้ตอนนี้เขาเปิดคล้ายๆกับไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตใหม่ของไอ้ Sunnybank ถือว่าใหญ่เติบแล้วจ้ะพี่น้อง อันสาวเล็กเห็นเขาโฆษณาทางเงินโทรทัศน์เนาะจ้ะว่าเขาเปิดใหม่ มื้อนี้ก็เลยมาดูว่ามันใหญ่ขนาดไหน แต่ว่าก่อนจะเข้าไปไอ้ร้านเอเชีย ก็เลยจะมาดูไอ้อาหารก่อนจ้ะพี่น้อง มากินอาหารก่อนแล้วก็ค่อยไปด้วยจ้ะ Do you know how to use chopstick, Sophia? No?
You want sticky rice?
เมนูของเขาด้วยจ้ะพี่น้อง เมนูก็มีส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้อง บ่หลาย ร้านอาหารจีนส่วนมากเขาก็จะเสิร์ฟกับ tea จ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำชา น้ำชาร้อนๆ ลองชิมน้ำชาร้อนๆ พี่น้องจ้ะ จิบชาร้อนๆ ลูกค้าเขาหลายหลายพี่น้อง ร้านอาหารจีน ตอนนี้น้องโซเฟียชูป้าย เพราะว่าเพิ่นหิวข้าวเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นมา <laughs> ชูป้าย เพราะว่าเราเข้ามาเราก็ต้องจดเมนูที่เราอยากได้ แล้วก็ <laughs> แล้วพนักงานเขาก็จะมาเสิร์ฟแล้วจ้ะพี่น้อง เบิ่งอันน้องโซเฟีย น้องโซเฟียโชว์เมนู เขาเห็นเขาก็จะมารับเมนูจ้ะพี่น้องจ้ะ หิวโพด
Thank you.
Are you hungry? ตอนนี้เราก็สั่งอาหารไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวถ้าอาหารมาแล้วสาวเล็กสิถ่ายให้เบิ่งเนาะจ้ะว่าหน้าตาอาหารของร้านจีนร้านนี้จะเป็นจั่งใดเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ สาวเล็กกะบ่ค่อยอยากเข้าเท่าใดดอกพี่น้อง เพราะว่า <laughs> แต่ว่าก็ตามใจสามีเด้อจ้ะ เพิ่นมักอาหารจีน ก็บ่แม่นว่าเพิ่นมักดอกพี่น้อง พอดีว่าร้านจีนร้านเนี่ยมันอยู่ใกล้กับร้านเอเชียที่เขาเพิ่งเปิดใหม่จ้ะพี่น้อง ก็เลยขี้เกียจเดินไปเดินมานะจ๊ะ ก็เลยตัดสินใจเข้าร้านนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ แต่เขาก็สิเอิ้นคล้ายๆกับร้านยำชาที่แบบคนพากันมาห้าหกคน แล้วก็สั่งอาหารที่เราชอบนะจ๊ะพี่น้อง เมนูกะสิมีส่ำนั้นล่ะที่สาวเล็กถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ กะสิมีส่ำนั้นล่ะจ้ะ ร้านจีนนะพี่น้อง เขาจะเน้น soy sauce เนาะจ้ะพี่น้อง แล้วมันเค็ม สาวเล็กบ่ค่อยมักเท่าไหร่หรอก อาหารแต่ละอย่างก็จะผสมกับ soy sauce มันเค็มโพดพี่น้อง คนเราก็มักบ่คือกันเนาะจ้ะ สาวเล็กก็เลยบ่ค่อยมักเท่าใดพี่น้อง นั่นแหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าอาหารมาแล้วสาวเล็กสิถ่ายเบิ่งเด้อจ้ะ เดี๋ยวสาวเล็กสิถ่ายบรรยากาศรอบๆร้านให้พี่น้องเบิ่งนะจ้ะพี่น้องจ้ะ
Fighting about?
I'm not sure, look. อันน่ะสาวเล็กสิถ่ายให้เบิ่งตัวกั้งพี่น้อง กั้งมันตีกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ตัวใหญ่มาก กั้ง ร้านจีนร้านนี้เขาก็จะขายอาหารอันนะสดด้วยจ้ะพี่น้อง ถ้าเราอยากได้ตัวไหนเราก็สั่ง อันนี้ก็จะเป็นราคาของแต่ละตัวของกั้งด้วยจ้ะพี่น้อง ราคาแบบโหดนิดหน่อยจ้ะพี่น้อง บ่แม่นว่าราคาถูกๆ ได้นี่
Oh my goodness, Mommy, what?
อันนี้ใหญ่มาก จะมองไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันตัวใหญ่จ้ะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นปูจ้ะพี่น้อง ปู ปูดำตัวใหญ่มากเลยจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นปลา ปลาสดๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ถ้าเราสั่งเมนูก็จะเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง ปลาสดๆ อันนี้ก็จะเป็นปูสดๆ จ้ะพี่น้องจ้ะ ตัวใหญ่มาก อันนี้ก็จะเป็นหอยพี่น้อง
Mom, what's in here?
I'm not sure หอยอะไรก็ไม่แน่ใจ สาวเล็กก็บอกไม่ถูกพี่น้อง บรรยากาศภายในร้านจ้ะพี่น้อง เขาก็สิจัดมาแบบอย่างงามเลยจ้ะ
I can see you.
ร้านเขาก็จัดแบบหรูหราอลังการ
You tell. Hi, I saw you.
เขาก็จะมีคล้ายๆกับเป็นแบบว่าทีวีจอใหญ่จ้ะพี่น้อง ถ้าเราอยากสั่งอะไรก็เมนูก็อยู่ข้างบนจ้ะพี่น้องจ้ะ เขาเฮ็ดแบบอลังการมากจ้ะพี่น้อง ร้านนี้ ป๊าด เมนูตรงนู้นเป็นตาน่ากินคักพี่น้อง ร้านเขาแบบ เป็นตาแซ่บอยู่ หน้าตาของอาหารเราก็
This way comes first.
มาแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นข้าวเหนียวหรือเปล่า
You do beef. You want to try a bit?
อันนี้ก็จะเป็น
Try something.
ข้าวเหนียวจ้ะพี่น้อง ข้าวเหนียวทรงเครื่อง
White noodles. It's the same as the white noodles.
ดูหน้าตาข้าวเหนียวทรงเครื่องของ
Come on.
จีนจ้ะพี่น้องจ้ะ
I want to pick it up.
Look this.
เบิ่งว่าหน้าตามันสิเป็นจั่งใด
Lean over. Use your fingers.
หน้าตาเป็นตาแซ่บอยู่พี่น้อง
Use your fingers. Mushroom.
แอบถ่ายน้องโซเฟียพี่น้อง เพิ่นน่ะนะใส่ตะเกียบ <laughs> น้องโซเฟียใช้ตะเกียบพี่น้องเอ้ย จะกินได้ไหม กินได้ไปเนาะไปเนาะ
You want a little sausage? It's a little sausage. Just eat it. Eat it.
A little sausage. What?
Sophia, don't be whingy, eat it. Mm,
I need to make some room.
Could probably get rid of that. Scallops. Scallops. Eat that. You like this one? This tastes like beef and noodles.
No, no, no.
เป็นแต่แซ่บอยู่พี่น้อง ฮ้อนพี่น้องจะฮ้อน
Just give that a go.
Ew.
You love it. It just tastes like rice.
That's what I don't
เฮียพี่น้อง ฮะ
Sauce.
Break it.
It's just like white noodle. You want some of that? No, I don't think so.
แซ่บอยู่พี่น้อง ครั้งแรกสาวเล็กว่ามันจะเค็มมันบ่เค็มจ้ะ น้องโซเฟียเลิกล้มความตั้งใจใช้ตะเกียบไม่เป็นก็ใช้มือจ้ะพี่น้องจ้ะ
We get it in the hot sauce, please.
Waiting นะ
No, hot sauce.
One more.
One more, yeah.
One more waiting waiting.
You want to take that?
Daddy.
Yeah.
What's this?
Squid.
No. Dad, look what you've done. Look what you did.
I know, because I had to pick it up.
หนวดปลาหมึกทอดจ้ะพี่น้อง น้องโซเฟียเพิ่นมัก
Stuck like this forever.
ข้าวเหนียวทรงเครื่องพี่น้องจ้ะ
Thank you.
หนวดปลาหมึกทอดพี่น้อง หนวดปลาหมึกทอดจ้า เบิ่งเป็นตาแซ่บอยู่ นี่ ฮ้อน
Yummy, Mommy.
Nice.
They're all yummy. Not really. But this is the best. I won't stop. But if I'm full, I will stop eating.
เห็ดพี่ น้อง ตัดไปพี่น้อง มันหลุด คล้ายๆกับเห็ดหลินจือพี่น้อง เหนียวๆ นุ่มๆ ฮ้อน <laughs> ฮ้อนพี่น้อง
I said, if I'm full, I'll stop eating.
<laughs> เลิกล้มความตั้งใจพี่น้อง มันออกยากเนาะจ้ะ ร้านนี้เขาไม่มีไอ้ช้อนส้อมให้จ้ะพี่น้อง <laughs> เขาบอกร้านจีน คุณมากินร้านจีน คุณก็ต้องกินนานๆตะเกียบพี่น้องเลย โอ้ย <laughs>
What's that?
อันนี้น่าจะเป็นมะเขือยาวทอดพี่น้อง มะเขือยาวทอด แล้วก็น่าจะเป็นไข่อยู่ข้างบนจ้ะพี่น้องจ้ะ มะเขือยาวทอดแซ่บอยู่พี่น้อง แต่ว่าฮ้อน หนวดปลาหมึกทอดพี่น้อง ข้างโต๊ะพี่น้อง หัวเราะใหญ่เลย ชอบใจอาหารจีน อืม หืม
It is pretty good though.
กุ้งดิมซิมพี่น้องจ้ะ
How come it's green instead of purple?
What do I do? What do I do?
แซ่บ
More things to go?
อันนี้น่าจะเป็นข้าวต้มพี่น้อง
That's not
ข้าวต้มของจีนจ้ะพี่น้องจ้ะ
This is the last squid. I need it.
ก่อนออกจากร้านน้องโซเฟียก็ไม่ลืมที่จะซื้อไอ้อะ
Chippies!
<laughs>
Corn chips, corn chips, corn chips. Corn chips, corn chips.
กุ้งเขาเรียกอะไรไอ้อะ
Corn chips, corn chips.
กุ้งทอดวะพี่น้องหรือว่าอะไรอะ
That's prawn.
เขาเรียกอะไรกุ้งชิปทอดหรือเปล่าพี่น้อง
Prawn chips, prawn chips, corn chips.
บรรยากาศในร้านพี่น้องจ้ะร้านเขาใหญ่แห้ง นี่ก็จะเป็นร้านที่เขาเพิ่งจะเปิดใหม่จ้ะพี่น้องที่สาวเล็กเห็นในเว็บไซต์ว่ามันใหญ่แห้งกะ เลยจะเข้ามาเช็คราคาได้จ้ะพี่น้องว่ามันจะเป็นยังไงจ้ะพี่น้องจ้ะมีลำไยน้ำพี่น้องลำไยโลละ20 เหรียญจ้ะพี่น้องแตงโม
This is getting heavy.
แตงโมพี่น้องลูกใหญ่แห้งโอ้ยลูกบักใหญ่เลยเอ๊ะมันแตงโมหรือมันไม่มันบักฟักแฟงสิพี่น้องโอ้พี่น้องบ่มันแตงโมมันบักฟักตัวนี้ฟักแฟงบ้านเราตัวนี้โอ้ยลูกบักใหญ่เลยพี่น้องพี่อาด ฝั่งนี้ก็จะเป็นผักพี่น้อง ป๊าด เบิ่งผักพี่น้องจ้า ผักราคาดีอยู่พี่น้อง ราคาดีงามอยู่จ้ะพี่น้องจ้า บ่แพงปานใด แล้วก็ไม่ได้ถูกเกินจ้ะพี่น้อง ราคาก็โอเคจ้ะพี่น้อง เบิ่งใบกระเทียม ผักชีพี่น้อง งามแฮง ฝั่งนี้ก็จะเป็นใบโหระพาจ้ะพี่น้อง เหรียญกว่าจ้ะ สมราคาอยู่พี่น้อง งามคักขนาดเลย เบิ่งอันน่ะผักเขาพี่น้อง ปลาสดๆ เลยพี่น้องเอ้ย ปลาเยอะมาก พี่น้อง ไอ้นี่ปู เดี๋ยวสาวเล็กจะซื้อปูไปพี่น้อง ปูแล้วก็ปลาหมึก โอ้ ปู I don't know why. หอยลาย <laughs> อันนี้หอยอะไรสาวเล็กไม่เคยกินพี่น้อง อันหอย โอ้ย อันนี้อันหอย หอยแครงก็มีพี่น้อง หอยแครง ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุเรียนพี่น้องจ้า เบิ่งทุเรียนเด้อจ้า แล้วก็จะมีไอติมจ้ะพี่น้องจ้า ไอศกรีม ฝั่งนี้ก็จะเป็น ป๊าด เบิ่งกล้วยพี่น้องเอ้ย กล้วยงามแฮงจ้ะ ยังไม่หมดนะจ๊ะ ทุเรียน ป๊าด อันน่ะ ช่องนี้ทุเรียนทั้งนั้นพี่น้องจ้า เบิ่งมีหลายขนาดหลายแพ็ค หลายยี่ห้อให้เราเลือก ป๊าด พี่น้องเบิ่งทุเรียน เป็นตาแซ่บแฮงพี่น้องจ้า เกรดพรีเมียมจ้ะพี่น้อง <laughs> ทุเรียนหมอนทองมาจากบ้านเรา เป็นลูกก็มีจ้าพี่น้อง คักขนาดทุเรียน อันนี้ก็จะเป็นทุเรียนไอติมจ้ะพี่น้องจ้า ไอติมทุเรียนเป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย โอ้ย สวนหย่อมเล็กๆ ในห้างจ้ะพี่น้องจ้ะ โซเฟีย ไปลูกไป
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Little bundles of joy, they're so cute.
ไป Let's go. ไป กินอิ่มแล้วก็พาเข้าห้องน้ำพี่น้อง <laughs> สวนหย่อมหน้าห้องน้ำ <laughs> โอ้ย ป้าหวานเชิญชิมพี่น้องจ้ะ <laughs> ใครเคยกินมั่ง <laughs> ตอนสาวเล็กกันเป็นเด็กน้อยเด้อจ้ะพี่น้อง อันป้าหวานเชิญชิมไม้น้อยๆหวานๆนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ <laughs> มักหลายหลายพี่น้องนี่ ขนาดอยู่ต่างประเทศก็ยังมีขายพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ยคิดฮอดตอนเป็นเด็กเด้พี่น้องจ้า Let's go. See Daddy. หน้าห้างซันนี่แบงค์พี่น้องจ้า รถไฟมาโซเฟีย Train is coming.